เพราะประจำเดือนมันยังเกี่ยวเนื่องกับระบบอีกหลายๆระบบในร่างกายของเราไล่ทวนขึ้นไปก็คือรังไข่ฮอร์โมนเพศไปจนถึงการทำงานของสมอง2โรคฮิตเลยนะคะที่ผู้หญิงเป็นกันเยอะมากและมีสัญญาณมาจากอาการประจำเดือนไม่มาประจำเดือนไม่มาเป็นสัญญาณของอะไรบ้างอาการประจำเดือนไม่มาเนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้หญิงมักเคยพบเจอกันและหลายๆคนก็อาจจะเป็นบ่อยๆด้วย แต่บางคนก็กลับมองข้ามไปไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะคิดว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรก็แค่ไม่ได้มีเลือดออกจากช่องคลอดบางคนคิดด้วยซ้ำว่าก็ดีเหมือนกันการที่ประจำเดือนไม่มาจะได้ไม่ต้องมีเลือดออกจากช่องคลอดไม่ต้องเลอะไม่ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยไม่ต้องมีอาการปวดท้องประจำเดือนแต่การที่ประจำเดือนไม่มามันเป็นสัญญาณบ่งบอกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าร่างกายของเรากำลังมีความผิดปกติและอาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคหลายๆโรคและบางโรคก็อันตรายเช่นเป็นเนื้องอกหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นน้องมะ ที่มาที่ไปของประจำเดือนของเราเนี่ยมันมายังไงประจำเดือนมันเกิดขึ้นได้ยังไงประจำเดือนมาจากไหนประจำเดือนนะคะหมายถึงเลือดหรือเยื่อบุโพรงมดลูกที่หลุดลอกตัวออกมาในทุกๆเดือนของผู้หญิงซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลค่ะและประจำเดือนนะคะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นร่างกายพร้อมแล้วนะคะที่จะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็คือวัยที่สามารถมีลูกได้แล้วจุดเริ่มต้นของประจำเดือนนะคะมาจากสมองของเราโดยสมองจะหลั่งฮอร์โมนไปกระตุ้นรังไข่ให้สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนซึ่งโดยปกติแล้วประจำเดือนจะเกิดขึ้นทุกๆ 28-30 วันหรือประมาณ 1 เดือนนั่นเองเราจึงเรียกเลือดนั้นว่าประจำเดือนและประจำเดือนแต่ละรอบนะคะก็จะอยู่นานประมาณ 3-7 วันโดยฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะจะไปกระตุ้นรังไข่ให้มีการผลิตไข่แล้วก็มีการตกไข่เกิดขึ้นส่วนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะทำหน้าที่ไปกระตุ้นให้เยื่อบุผนังโพรงมดลูกมีการหนาตัวฟูตัวขึ้นเพื่อเตรียมรอรับการฝังตัวของตัวอ่อนที่เกิดจากการปฏิสนธิหลังจากไข่นั้นตกอีก 14 วันถ้าหากว่าไม่มีการปฏิสนธิไม่มีตัวอ่อนเกิดขึ้นเยื่อบุผนังโพรงมดลูกที่หนาตัวฟูตัวมันก็จะหลุดลอกตัวไหลออกมาเป็นเลือดประจำเดือนค่ะเพราะฉะนั้นจากวงจรนี้เราจะเห็นได้ว่าการมีประจำเดือนมันเริ่มตั้งแต่สมองมีสมองเข้ามาเกี่ยวข้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเข้ามาเกี่ยวข้องมีการตกไข่ที่รังไข่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วต่อไปก็คือการมีประจำเดือน แล้วประจำเดือนปกติมันมีลักษณะอย่างไรเรามาเริ่มกันที่รอบประจำเดือนกันก่อนวิธีการนับรอบประจำเดือน1รอบนะคะ เราจะนับตั้งแต่วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งที่แล้วมาถึงวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งถัดไปก็คือวันเริ่มถึงวันเริ่มวันเริ่มของครั้งที่แล้วมาถึงวันเริ่มของครั้งถัดไประยะทางตรงนี้แหละค่ะเราจะเรียกว่ารอบประจำเดือนโดยปกติแล้ว ผู้หญิงจะมีรอบประจำเดือนระยะห่างตรงนี้อยู่ที่ 28 วัน แต่รอบประจำเดือนนี้นะคะ ก็สามารถยืดหยุ่นได้ ค่าปกตินะคะอยู่ที่ 28 วัน แต่อาจจะบวกหรือลบได้อีก 7 วัน ก็คือระยะห่างตรงนี้อาจจะสั้นที่สุดอยู่ที่ 21 วัน หรือระยะห่างตรงนี้อาจจะยาวที่สุดได้ถึง 35 วัน อันนี้นะคะก็คือ 21 ถึง 35 วัน ก็ยังเป็นรอบประจำเดือนที่ยอมรับได้ แต่โดยปกติแล้วรอบประจำเดือนปกติควรจะอยู่ที่ทุก 28 ถึง 30 วัน ลักษณะประจำเดือนที่ปกตินะคะ 1. มีรอบประจำเดือนอยู่ที่ทุกๆ 28 ถึง 30 วัน หรืออาจจะสั้นที่สุดคือ 21 วัน ยาวที่สุดไม่เกิน 35 วัน ในแต่ละครั้งของการมีประจำเดือนนะคะ โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณครั้งละ 3-5 วัน หรือถ้านานสุดก็ไม่ควรเกิน 7 วัน และปริมาณเลือดประจำเดือนที่ออกในแต่ละวันก็ไม่ควรเกิน 80 ซีซี หรือเทียบได้กับการเปลี่ยนผ้าอนามัยนะคะ ที่มีเลือดชุ่มๆแผ่นนะคะ ผ้าอนามัยแบบแผ่นปกตินะคะ มีเลือดชุ่มแผ่นในช่วงกลางวันวันละประมาณ 4 แผ่น ในช่วงกลางคืนอีกประมาณ 1 แผ่น และอย่างที่บอกไปนะคะว่ารอบประจำเดือนนะคะ ที่ยอมรับได้สั้นที่สุดก็คือไม่ควรน้อยกว่า 21 วัน หรือนานที่สุดก็ไม่ควรนานเกิน 35 วัน ถ้ารอบประจำเดือนห่างน้อยกว่า 21 วัน เรียกว่ามีประจำเดือนมาถี่ผิดปกติรอบประจำเดือนสั้น แต่ถ้านานเกิน 35 วัน เรียกว่ามีภาวะขาดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนไม่ค่อยมา แต่ถ้ารอบประจำเดือนนะคะ ยาวนานกว่า 35 วัน บางคนไม่ได้เป็นแค่รอบเดียว บางคนเนี่ยเป็นบ่อยๆ บางคนนะคะ ประจำเดือนขาดหายไปติดต่อกันนานเกิน 3 เดือน หรือบางคนเนี่ยใน 1 ปีมีประจำเดือนน้อยกว่า 9 รอบ อาการความผิดปกติแบบนี้นะคะ เรียกว่าภาวะขาดประจำเดือน หรืออเมโนเรีย แล้วสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่มันทำให้ประจำเดือนของเราไม่มา 1 เลยค่ะ เป็นวัยทองหรือวัยหมดประจำเดือน ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ อายุของผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองจะอยู่ที่อายุประมาณ 50 ปี หรืออาจจะอยู่ในช่วงอายุ 45 ไปจนถึง 55 ปี อาการวัยทองนะคะ เกิดขึ้นตามวัยค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ มันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายลดลง ทำให้ไข่ในรังไข่เนี่ยตกไม่สม่ำเสมอ หรืออาจจะไม่ตกเลย 2 อาจจะมาจากการที่น้ำหนักตัวเพิ่มหรือลดลงอย่างรวดเร็ว สารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงเนี่ยมาจากมวลไขมันในร่างกาย โดยเฉพาะมวลไขมันบริเวณหน้าท้อง น้ำหนักขึ้นเร็ว มีปริมาณไขมันเพิ่มขึ้นรวดเร็ว หรือใครที่น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว ปริมาณไขมันในร่างกายก็หายไปอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ใช้มวลไขมันตัวนี้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตเนี่ยมันเกิดอาการแปรปรวน ก็ส่งผลกระทบต่อการตกไข่ แล้วก็กระทบมาถึงการมีประจำเดือน หรือ 3 อาจจะเกิดจากการรับประทานยาบางชนิด เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด ยารักษาอาการทางจิตเวช ยาต้านซึมเศร้า ยารักษาโรคความดันโลหิตสูง การให้เคมีบำบัด หรือการใช้สารเสพติดบางชนิด ยาต่างๆเหล่านี้นะคะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน ก็ส่งผลกระทบไปถึงประจำเดือนทำให้ประจำเดือนผิดปกติ หรือ 4 นะคะ อาจจะมีความผิดปกติในระบบสืบพันธุ์ เช่น อาจมีเนื้องอก มีการติดเชื้อที่มดลูก หรือมีพังผืดในโพรงมดลูก 5 ค่ะ มีปัญหาไข่ไม่ตก อันนี้นะคะ ชัดเจนเลยค่ะ เพราะอย่างที่เล่าไปตอนแรกเนาะ การมีของประจำเดือนมันสัมพันธ์กับการตกไข่ ถ้าหากว่าไข่ไม่ตก ประจำเดือนก็จะมาไม่ปกติ สาเหตุที่ทำให้ไข่ไม่ตก 1 เลย ฮอร์โมนแปรปรวน และอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมากๆ นั่นก็คือความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือเครียดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเครียดมากๆ ทำให้ฮอร์โมนแปรปรวน ไข่ตกไม่ปกติได้ และ 6 ค่ะ ความผิดปกติของฮอร์โมนที่ควบคุมการทำงานของรังไข่ ที่พบได้บ่อยๆ ก็คือฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์และฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง ตามที่เล่าไปขั้นต้นเลยค่ะ การตกไข่เกิดจากการหลั่งฮอร์โมนมาจากต่อมใต้สมอง ไปกระตุ้นรังไข่ ถ้าฮอร์โมนต่างๆ เหล่านี้ทำงานผิดปกติ ก็จะไม่มีการตกไข่เกิดขึ้น ประจำเดือนก็ไม่มา แล้วการที่ประจำเดือนไม่มาแบบนี้นะคะ มันบ่งบอกสัญญาณสุขภาพอะไรได้บ้าง เราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า มันมีอยู่2โรคฮิตค่ะ ที่ผู้หญิงเป็นกันเยอะมาก และสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนของ2โรคนี้ก็คืออาการประจำเดือนไม่มา 1 ก็คือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ PCOS ผู้หญิงเป็นกันเยอะมาก แล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก หรือบางคนไม่สามารถมีลูกได้เลย ภาวะถุงน้ำรังไข่หรือ PCOS นะคะ เป็นความผิดปกติของระบบต่อมไร้ท่อ ที่พบได้บ่อยในผู้หญิงในช่วงอายุประมาณ 18-45 ปี ก็คือในช่วงวัยเจริญพันธุ์ทำให้มีระดับฮอร์โมนเพศชาย หรือแอนโดรเจนในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยสูงกว่าปกติ ลักษณะเด่นชัดที่แสดงออกมาภายนอกนะคะ ก็เช่นเป็นสิว ผิวมัน รูขุมขนกว้าง ขนตามร่างกายเยอะนะคะ ขนดก แต่ว่าหนังศีรษะล้าน ไขมันในหน้าท้องหนา หน้าท้องใหญ่ โรคที่2คือรังไข่เสื่อมก่อนวัย ซึ่งอาการที่2นี้นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวัยทองก่อนวัยค่ะ การที่รังไข่เสื่อมนะคะ รังไข่ไม่สามารถสร้างฮอร์โมนได้ ไม่สามารถมีการตกไข่ได้ สิ่งที่ตามมาก็คือก็จะไม่มีประจำเดือน และอีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่ตามมาก็คือทำให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีอาการหลายๆอย่างเหมือนกับผู้หญิงวัยทอง เช่น มีอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน นอนไม่ค่อยหลับ อ่อนเพลีย ที่สำคัญก็คือประจำเดือนไม่มา และสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ ผู้หญิงคนนั้นจะไม่สามารถมีลูกได้ เห็นไหมคะว่าอาการประจำเดือนไม่มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะมันไม่ใช่แค่ ก็แค่ไม่มีประจำเดือนก็ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยไม่ต้องปวดท้องประจำเดือนมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะเพราะประจำเดือนมันยังเกี่ยวเนื่องกับระบบอีกหลายๆระบบในร่างกายของเราไล่ทวนขึ้นไปก็คือรังไข่ฮอร์โมนเพศไปจนถึงการทำงานของสมองและถ้าประจำเดือนไม่มาเนี่ยเราควรดูแลตัวเองยังไงนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือดูแลสุขภาพให้แข็งแรงพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอลดภาวะเครียดรับประทานอาหารดีมีประโยชน์ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่อ้วนเกินไปไม่ผอมมากเกินไปและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงต่อสุขภาพเช่น นอนดึก สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์เสพสารเสพติดต่างๆและถ้าหากว่าปฏิบัติตามนี้แล้วนะคะประจำเดือนก็ยังไม่มามาไม่ค่อยปกติ1ปีมีประจำเดือนน้อยกว่า9รอบหรือประจำเดือนขาดหายไปติดต่อกันนานเกิน3เดือนอย่านิ่งนอนใจนะคะควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุจะได้ทำการแก้ไขเพราะประจำเดือนไม่ใช่แค่เลือดที่ออกจากช่องคลอดแต่ประจำเดือนยังเป็นสัญญาณอีกหลายๆอย่างของภาวะสุขภาพภายในของเราและอีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนไว้นะคะการที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่สามารถมีลูกได้ถ้าหากว่ารังไข่ของคุณหยุดทำงานก่อนวัยรังไข่เสื่อมก่อนวัยเป็นวัยทองก่อนวัย คุณจะมีอาการวัยทองที่รุนแรงมากกว่าผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองตามอายุปกติอีกหลายเท่าค่ะและยังมีโรคอีกหลายๆโรคที่ตามมาหลังจากที่เป็นวัยทองก่อนวัยอีกหลายโรคที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ อยากทราบรายละเอียดนะคะแม่จ๋าทำคลิปเกี่ยวกับวัยทองก่อนวัยเอาไว้หลายคลิปเลยค่ะลองเข้าไปฟังดูนะคะเพราะประจำเดือนไม่ใช่แค่เลือดที่ไหลออกจากช่องคลอดแต่ประจำเดือนคือสัญญาณสุขภาพของผู้หญิงค่ะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงน้องสาวแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ